สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้มาฝากอีกแล้วครับ กับ Toyota Camry Hybrid นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันสี่ ปี สองพันเก้า ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้ ออปชั่นครบเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้สวยเดิมสภาพเดิมไม่เคยชนนะครับ ใครที่ชอบกับ Camry Hybrid นะครับ ประหยัดแล้วก็ใช้งานกันได้สบายนะครับ ทรงหรูดูดี ออปชั่นครบนะครับ ชุดแต่งรอบคันสีสวยเต็มครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ไมล์แท้ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้ได้อีกยาวครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ Toyota Camry Hybrid ครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ออปชั่นเรียกว่าล้นกันเลยทีเดียว สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับ จัดไปครับ ผ่อน ห้าพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปี สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่มีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ตัวนี้มีพัดลมเป่าเบาะทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มีเซต ที่นั่งได้ตามที่เราต้องการนะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับ เรียกว่า Welcome Seat นะครับ ก็ตัวนี้สภาพงามมากๆครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็มีม่านข้าง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันสี่ นะครับ เป็นไฮบริดนะครับ ประหยัดแน่นอน ใครที่สนใจเข้าใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ คันนี้สวยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พนักพิงปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ มีแอร์หลัง มีม่านข้าง แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ กับรถสวยทรงหรูน่าใช้แบบนี้นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ เอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนนะครับ มือเดียวป้ายแดง ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ จะสดจะผ่อนก็เตรียมตัวได้เลยครับ จองจัดไฟแนนซ์ได้ครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยสภาพงามนะครับ ไฟส่องสว่างขึ้นลงสี่ประตูครบสมบูรณ์ ม่านข้างจะเป็นแบบดึงนะครับ ม่านหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ ใครสนใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ มาเลยครับ กับ Toyota Camry Hybrid นะครับ ปี สองพันเก้า มือเดียวป้ายแดง เปิดราคาชิวๆเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพจัดแบบนี้ราคานี้รีบพิจารณาจับจองกันได้ทันทีนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน สำหรับผมคัดรถสวยเช็ครถสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งามครับ ชอบใช่มาดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีจัดราคางามจัดเอาไปใช้งานกันต่อนะครับนี่เลยครับ รถสวยสภาพเดิมโรงงานเลยนะครับนำมาฝากแล้วครับ ไม่เคยชนนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงออปชั่นเรียกว่าคุ้มมากๆนะครับ กับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ สนใจโทรติดต่อเข้ามาได้เลยครับ จะไลน์ก็ได้จากขอวิดีโอขอรูปเพิ่มได้หมดครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสดหรือผ่อนนะครับ จองจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน ถ้าจองแล้วไม่ได้มาเก็บเงินคืนที่ผม หรือไม่ก็ถล่มช่องผมได้เลยครับ แจ้งตำรวจได้ครับ เปิดมาแล้ว ห้า ปี รับรองเลยว่าผลงานไม่เป็นรองใครแน่นอน ด้วยสภาพด้วยราคานะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดและเช็คมาให้เรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณนะครับ การันตีนะครับ ไม่เคยชน บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ รถสวยจัดครับสภาพนี้